南台一别长相忆，此去茫茫不可期。
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับผมนะอยู่ผม YomaKenno อีกแล้วในเกม Identity V นะ ตอนนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะแหมช่วงนี้เจอกันบ่อยๆแบบรอบที่เราเพิ่งทำไปเมื่อไม่นานนี่เอง เอ๊ะหรือนาน ไม่รู้จำเวลาลงคลิปไม่ได้แล้ว ในวันนี้เรามาใน วันครบรอบของพี่อูฉางนะ อย่างที่เห็นอยู่ที่กิจกรรมเลย ว่าแต่เป็นเกอิชาไม่ค่อยเหมาะฮะ งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นพี่อูฉางก่อนละกัน ค่อยดีขึ้นหน่อย เอาละ ในวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นอูฉางเนาะ เนื่องจากวันฉลองครบรอบ การจากไปของอูฉางนะ ผมว่า Identity V เนี่ย มันดีตรงนี้นะครับ ว่าเหมือนเขาให้ความใส่ใจกับตัวละครนะ เนี่ย แบบมีวันครบรอบวันเกิดคนนู้นทีคนนี้ที แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ทำนะ แบบมีโอกาสได้โทรศัพท์ใหม่ก็แบบ อ่ะ เล่นกับพี่ตัวนี้เลยกัน แบบวันครบรอบของอูฉางพอดีเนาะ ในวันนี้ผมก็จะมาเล่นอูฉางเนาะ แล้วก็ น่าจะแบบสอนเทคนิคไปเล็กๆน้อยๆด้วยนะ แบบเป็นคลิปสอนไปในตัวเลยแล้วกัน ถ้าเกิดใครยังไม่รู้นะครับว่ากิจกรรมอูฉางเนี่ยมีอะไรบ้างนะ เผื่อเขายังไม่รู้จักว่าอูฉางคือตัวอะไรอารักขาวอารักดำเนี่ย งั้นเดี๋ยวเรากดไปในตรงนี้นะ กดเลี้ยวขวาแล้วนี่นะ กิจกรรมอูฉาง ฉลองวันครบรอบอูฉาง มาดูกันนะครับว่าประวัติมีอะไรบ้าง อารักขาวอารักดำเกิดวันที่2เดือน9นะ สิ่งที่ชอบคือร่มเข็มทิศนะ สิ่งที่ไม่ชอบคือฝนกับเชือก อันนี้ผมรู้อยู่ เพราะว่าฝนกับเชือกเนี่ย ฝนเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้ตัวดำตายนะ เพราะว่าเป็นพายุนะ ส่วนเชือกนี่ รู้สึกว่าตามตำนานนะเชือกเนี่ยตัวขาวจะเอาไปผูกคอนะ ก็เลยเป็นสิ่งที่น่าจะไม่ชอบแน่ๆเลย และกิจกรรมนี้ถ้าเกิดทำเสร็จนะครับผมนะ ก็จะได้รูปโปสเตอร์ขาวดำของอูฉางเนาะ แล้วก็ อูฉางเนี่ยยังเป็นตัวติด meta นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจซื้อเนี่ย ผมว่าน่าสนใจนะอูฉาง Identity V <coughs> โอ้ยสเลด งั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมา พาทุกคนไปเล่นกันเลยแล้วกันเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เนาะ งั้นไปกันเลยดีกว่าไป เอาละครับผมตอนนี้อยู่ในห้องนั่นรอแล้วนะ เอาละเดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อน เป็นอู่ฉางเนาะ skin นี้ไม่เฟี้ยวเลย เดี๋ยวกลับไปใช้ skin ดั้งเดิมดีกว่านะ เพื่อความขลังไงล่ะ นี่ skin ดั้งเดิมเนี่ย เพื่อความขลัง เสริมความหล่อเท่ เครื่องประดับก็ไม่เอา เอาแบบใช้เอฟเฟกต์ดั้งเดิม เอาอะไรดีนะ อันนี้ดี อันนี้คืออะไร ร่มวิญญาณความทรงจำเมื่อชาติที่แล้ว โอเค งั้นใช้อันนี้แล้วกันเนาะ เอาละเรียบร้อยแล้ว งั้นเดี๋ยวไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมนะว่าจะเป็นไงนะ เอาละครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกมกันแล้วนะ อูชาเนี่ยครับเปิดมานะสมัยก่อนคือต้องเดินปาล่มสุ่มนะตอนนี้เราสามารถปาล่ม เขาเรียกว่า skill อะไรนะอ๋อนิพพานไร้สิ้นสุดเนาะเพื่อเช็คเซอร์ได้นะ ตรงนู้นไม่มีแต่ผมไม่เชื่อหรอกครับเพราะว่าตรงนู้น เป็นจุดเกิดของเซอร์นะถ้าเกิดว่าเราเกิดตรงนี้ใช่ปะ ใช่ไหนดูซิคนนั้นก็คือ พีเทสนะ พีเทสชาร์จแล้วตบหนึ่งทีหัวสะบัด พับไม้ไปแล้วนะเราจะไม่เดินตรงไปเราจะเดินอ้อมเนาะ โอ้ติด ปาล่มไปนะล่มนี่เวลาปาจะทำให้เราข้ามหน้าต่างไวแล้วก็วิ่งไวด้วยนะแต่ว่ามันจะแลกกับการที่เราไม่สามารถพังแผ่นไม้หรือว่าไอ้นี่ได้นะพังแผ่นไม้หรือว่าโจมตีได้นะใช้ skill อะไรได้เหมือนเดิมครับ ปาร่มไป แล้วผมบอกเลยครับว่าปาร่มแล้วก็ใช้ตัวขาวเนี่ยมันเดินไวมากๆเลยนะแบบแป๊บเดียวถึงตัวแล้วเนี่ยเพราะอวดให้สักที ล้มอย่างไว เอาล่ะไปนั่งซะ ชุดสวยนะเราเนี่ย skin นี้ผมกะว่าจะซื้ออยู่นะแต่ว่าผมไม่มีตัวพีเทสเนาะ อ๋อใช่จากคลิปที่แล้วนะครับผมนะที่ผมถามว่าผมจะซื้อตัวอะไรดีตอนนี้ผมซื้อมาแล้วครับเนาะผมนะเป็นน้องถุงเนาะ น้องถุงเด็กหัวกระสอบของเราข้างหน้ามีคนนะ เมื่อกี้ผมว่าผมได้ยินเสียงเครื่องพังอยู่มีหู ในเรดาร์มีคนนะมีคน ไปไหนแล้วนะ อยู่นี่ <coughs> โอ้ยเจ็บคออยู่ สักทีหมอ น่าจะได้ครับหมอไม่น่าจะยากนะ teleport ลงไปเลยวับไม่โดน อันนี้โดนแน่72 72 72ไม่ได้หรอก ผมบอกเลยครับอูฉาเนี่ยเป็นตัวที่72ยากมากครับถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอเขาชาร์จนะ จังหวะชาร์จเนี่ยอูฉามีจังหวะหลบอยู่ครับก็คือก่อนที่จะฟาดลงมานะ อันนั้นคือเราสามารถหลบซ้อนหลังได้นะแต่ถ้าเกิดเขาตีปกติเนี่ยเขาสามารถหมุนได้360องศาเลยนะซึ่ง ถ้าเกิดเจอคนเล่นเป็นเนี่ยการันตีว่าโดนเลยนะเดี๋ยวผมปาลงไปดูความแม่นแบบ 300% แวบอ้าวเป็นพีเทสแล้วงั้นแสดงว่ามีคนอยู่ครับไม่งั้นมารับโทรศัพท์ไม่ได้นะ เดินไปดูแล้วใครว่า น่าจะเป็น coordinator ไหม หรือไม่ใช่หรือน้ำหอม ไม่ทราบได้ แล้วตรงนี้ตรงนี้มีน้ำหอม น่าจะเป็นโคออครับ ข้างหน้าเรามีคนนะ โอ้แจ้งเตือนอะไรเนี่ย ดีนะปิด ดีนะทำโหมดสั่นไว้ สั่นกระดิ่งไปหนึ่งที ตีโคออไปเลยครับเอา skill นะ ป่าลม เรียบร้อยนะ นี่ก็ครบจบในหนึ่งเดียวเรียบร้อยโคออโดนนะ คนต่อไปหมอตายซะ <coughs> โอ้ย โอ้เล่นโดยไม่มองจอโหดใช่ไหม อุ้ยไม่โดนนะ โอ้โหพังไม้ไปเลยครับแม่นเดี๋ยวเขาจุกวนนะ จ้าเอหมอจะวนซ้ายวนขวาเลยนักหนาโคออน่าจะเอาลุกไวมานะ ส่วนใหญ่ก็เอาลุกไวกันมาทั้งนั้นน่ะ โอเค เดี๋ยวพังไม้แผ่นนี้ไปเลยครับเดี๋ยวโคออน่าจะลุกนะ เดี๋ยวผมเตรียมปล่อยแล้วกัน มาแล้วมาแล้ว ไม่ติดไม่ติดเอ้าโอ้โห ป้าตีโท เมื่อกี้กดแล้วมันไม่ลงนะ แบบโอ้โหซวยซ้ำซวยซ้อน ชวบแต่ยังก็ได้อยู่ดี โอเคโอเค ไม่ได้ก็ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรครับนะเพราะ3เครื่องนี้เนี่ยผมบอกเลยไม่มีทางปั่นเสร็จหรอก อูฉางเนี่ยเป็นตัวละครที่พลิกเกมง่ายมากครับแบบแป๊บๆก็พลิกนะถ้าเกิดว่าเขาสามารถเก็บได้1คนก่อนที่ประตูจะเปิดนะ เกือบจะการันตีได้เลยครับว่าเขาจะได้เสมอนะ <coughs> เอาล่ะจับมาเลยนะไม่มีใครอยู่แถวนี้แน่นอน นั่งไหนดีนั่งไหนดีตรงนี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าโคออยู่เครื่องนู้นแน่ๆเลย ขอดูหน่อยไปเลย มีผ่านไรสิ้นสุด ถ้าว่าไปโดนแน่ๆครับชิฟฟันโซนะ ถ้าดูดวิญญาณตบหัวทิ่ม เรียบร้อยนะตัวแตก แต่ผมว่าเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยครับ <coughs> มาแล้วมาแล้ว ฮันแน่มาแล้วเหรอ ผมบอกเลยครับใช้ตัวขาวเนี่ยรู้เรื่องรู้เรื่อง ทำลายประตูวับก่อนไม่โดน เอาประตูครับเอาไม่โดนโอ้โหเรียบร้อยโดนสองตัวแตกกันหมด กลับไปนั่งก่อนนะเดี๋ยวร่วง ไป พังประตูไปแล้วครับ นู่นนะเขาอยู่ตรงนู้น ไปจ้า แหวนตามแล้วตามแล้วเข้าประตูวับแวบ เรียบร้อยโอ้โหล้มสองผมบอกเลยครับตอนนี้ฝั่งเซอร์นี่แทบไม่มีโอกาสชนะเลยนะเฮ้ยแต่เหลือเครื่องเดียวฮะ โอ้โหเล่นตั้งนานเพิ่งเห็นว่าเหลือเครื่องเดียว เอาละไปนั่งนะเดี๋ยวน่าจะมีคนไปช่วยโคอครับน้ำหอมน่าจะไปนะ ส่วนหมอ ให้โคอไป อยู่นู่นแน่เลย ไม่อยู่ฮะ ลุกทำไมหมอ โอเคหมอช่างหัวเขาเลยครับแบบช่าง ปลาล้มแบบ 100% โอ้โดนด้วยเว้ย โอเคสั่นกระดิ่ง อีกทีนึงคิริชิริเคียวโกะ ultimate นักสืบ หมอนี่ไม่ต้องมาสนใจเขาแล้วเขาใช้ลูกเองไปแล้วนะ ตัวรายการใช้ลูกเองตอน hunter อยู่นี่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ เอาล่ะ ไปนั่งซะ ถ้าเกิดเราเก็บเขาได้เราก็ไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหมอมันก็ไม่น่าจะอะไรเองได้นะ เอาล่ะตายแล้วไหมยังฮะ น่าจะมีคนอยู่ตรงนู้นนะ ไม่มีฮะเพราะว่าน้ำหอมอยู่แถวนี้ครับหูขึ้นนะมาจากสะพานนี้แน่เลย ไม่อยู่ เอ๊ะหรือมันอ้อม ก็ไม่มี เพราะว่าอ้อมนะ เอาล่ะเดี๋ยวปาล่มไปดักนะ ไปเลย เห็นน้ำหอมอยู่ตรงไอ้นู่นนะเห็นอยู่ตรงหน้ามาแล้วจ้าอุ้ยเลย 1 2 3น้ำหอมเต็มหลังเลยนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปจู๊กับโคออก่อน จ้าเอโคออร์ดิเนเตอร์ บลิงมีไว้ทำไม เอาล่ะไปนั่งซะนะ เครื่องตัวนี้มันสั่นๆฮะ หมอน่าจะอยู่นะ นั่นไงนั่นไงหมออยู่นั่นนะ ถ้าเราเก็บหมอได้อะไรอะไรก็สบายครับ ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนนิดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะเพราะว่า ข้างบ้านเป็นโรงเรียนเขาเปิดเป็นโรงเรียนสอนพิเศษนะมันก็เลยจะมีเสียงเด็กนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย ไปเลย ถ้าเกิดผมวาร์ปไปยังไงก็โดนครับเรียบร้อยยืนฮิวนะ นี่ครับอูฉางเนาะก่อนเวลาที่เซอร์กำลังจะข้ามหน้าต่างครับให้ใช้ skill กระดิ่งใส่นะ เพราะว่า skill กระดิ่งเนี่ยพอกดไปปุ๊บ survivor จะไม่สามารถพับไม้แล้วก็ ข้ามหน้าต่างได้ชั่วขณะหนึ่งนะข้ามไม้ด้วยเพราะว่ามันจะมีแถบ skill check เด้งขึ้นมาแล้วเลยทำอะไรไม่ได้ นี่ครับเป็นข้อดีของตัวดำเนาะส่วนตัวขาว นี่ข้อดีคือการโซนเก้าอี้ครับเขาโซนเก่งมากเลยนะแล้วก็ไล่เก่ง ไล่ค่อนข้างเก่งในระดับหนึ่งเลย แล้วตัวขาวเองก็เดินไวด้วยแบบประชิดตัวเซอร์ค่อนข้างง่ายนะ ตรงนี้มีคนหรือเปล่าผมชอบแอบตรงนี้ ไม่มีฮะ ผมว่าอยู่แถวนี้แหละครับ นะไม่ได้ใช้ skin นี้นานนี่คิดถึงเหมือนกันนะเนี่ย ไปเลยหมอมีคนไปฮิว แวบ ไม่มี ไม่มีแล้วมันไปไหน ผมว่าอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยเมื่อกี้มันหูมันขึ้นนะหูขึ้นอีกแล้ว เพราะว่าอยู่ตรงนี้นะ อยู่ไหน อะเอ้าโต ไม่ข้ามก็ไม่ได้ยินแล้วไม่ข้ามก็ไม่โอ้โหไม่โดน ป้าติโทบอกไม่ข้ามก็ไม่ได้ยินแล้ว <coughs> ไปไหนจ้าแม่สาวน้อย โดนนะเมื่อกี้เขากลับร่างน้ำหอมช้า ตะเอ เรียบร้อยนะ บอกเลยว่าจบแล้วนะตานี้แบบทุกอย่างจบสิ้น นี่ก็แจ้งเตือนบ่อยๆ เปิดโหมดสั่งทั้งคลื่นคลื่นคลื่นคลิปมันดังรู้ไหมเนี่ย นั่งไปนั่งไป เองก็บอกที่เป็นคนแจ้งเตือนเนี่ย มาแล้วหนูหมอ คลิปนี้กะจะปล่อยสักคนหนึ่ง อ้าวยอมแพ้ซะแล้ว อดปล่อยเลย เอาล่ะคลิปนี้ก็ <laughs> ไม่ใช่คลิปนี้ รอบนี้ก็จบไปแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในรอบต่อไปเลยดีกว่านะว่าจะเป็นไงนะ ไป แม่รอห้องซะนานเชียว เอาล่ะไหนดูซิโอ้เหมือนจะมาด้วยกัน2คนฮะ อะไรภาษาเวียดนามโอ้ยแก๊งเวียดนาม2คน ไม่เท่าไหร่ผมมีเพื่อนเป็นคนเวียดนามด้วยนะในเกมนี้เนี่ยเอาล่ะเปลี่ยน skin ก่อนนะเพื่อความขลัง เปลี่ยนเป็นน้ำตาสักภูผานะแล้วก็เป็นเครื่องประดับละอองนะเครื่องประดับละอองเนี่ยเป็นของตัวจอมยุทธนะ แต่ผมรู้สึกใส่กับ skin นี้ก็เข้าเนาะ แล้วก็ spell เปลี่ยนเป็นลูกตานะเพราะว่า <laughs> map นี้ผมมองไม่ค่อยเห็น เอาล่ะเขาพิมพ์อะไรกันเนี่ย อะไรของพวกเขาเนี่ยอะไรโปรใช้โปรเหรอ ใช้โปรได้ดีได้ดีใช้โปรอ่ะบอกเลยนี่บันทึกคลิปด้วยเนี่ยเดี๋ยวเอาไปแจ้งรายงาน dev อู้มีคาร์บอยด้วยฮะ ชักไม่มั่นใจแล้วสิว่าจะชนะเนี่ย เอาเถอะแต่ช่างมันเราเล่นให้เต็มที่นะ เอาล่ะตอนนี้ก็พร้อมหมดละงั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมนะว่าจะเป็นไงนะ เอาล่ะ ไปคริงมูคิมสัน เอาล่ะตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมนะ แม่แมปนี้ ภาพสวยแบบนี้ หิมะดูสวยขึ้นแต่ก็ยังดูแหลกเหมือนเดิมนะตรงนั้นมีคนแน่ๆครับ1คนนะ วิ่ไปแล้วล่มนั่นไงเจอใครเอ่ย ดูจากตัวเงาแล้วน่าจะเป็นน้ำหอมนะ ใช่ไหม ใช่ใช่น้ำหอมจริงด้วย ไป เอาละดักไม้ตัวอูฉางเองสามารถตีอย่างนี้ได้นะครับผมนะมันจะไม่โดนไม้นะเพราะว่าดีเลย์ในการตีของเขาเนี่ยค่อนข้างนานนะเขาสามารถตีและสไลด์ด้วยได้ เอาล่ะดูเหมือนว่าจะไม่ข้ามนะงั้นเก็บก่อนพังไม้เนาะอ๋อข้างหน้ามีเสียด้วย มีเสียอย่างนี้เอาน้ำหอมก่อนนะ น้ำหอมนี้ตีไปครับเก็บ skill นะอูฉางเนี่ยถ้าเกิดว่ามี skill เนี่ยผมบอกเลยว่าโหดมากเลยถ้าเกิดว่าอูฉางไม่มี skill เนี่ยจะค่อนข้างเป็นตัวเดินตีธรรมดาเนาะ แบบตัวมี skill เคลื่อนที่อยู่แค่2อันก็คือล่มนะ แล้วก็ใช้ผู้แหลกแหลกเหรอแหลกเหรอ เอาฉีดน้ำหอมฉีดน้ำหอมอะไรของเขาเนี่ย จิ้มอ้าวนกเสียได้ดีได้ดีนกเสียเหรอ ถ้านกเสียมาอย่างนี้ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดผมตีน้ำหอมได้อีกทีนึงเนี่ย ผมใจนี่แล้วนะ skill ผมปลดล็อกเต็มแล้วนะแบบปลดล็อกไวมากเลย จิ้ม เรียบร้อยตัวแตกตัวแตก เจ้าไม่ทำถึงความจริงได้หรอกรู้จักรีเควียมเปล่า ไป เดี๋ยวไปจับไปนั่งตรงนู้นแล้วกันนะตรงต้นคริสต์มาส จะได้อยู่ไกลๆแล้วก็โซนเครื่องได้ทีเดียว2ที่นะ3ที่เลยแหละถ้าเกิดมีคนปั่นอยู่ตรงเนี้ย เอาล่ะเครื่องเสียนะตรงนู้น1อัน อ๋อใช่ร่มเราเองก็ทำให้ คนปั่นถอดรหัสช้าเหมือนกันนะครับผมนะ หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแล้วก็บอกปั่นถอดรหัสช้าแล้วก็เดินช้านะถ้าเกิดอยู่ในร่ม แต่ว่าตรงนี้ไม่มีคนแต่ผมเห็นน้ำหอมตรงนี้ยังไงตีวืด ดูดวิญญาณดูวิญญาณดูวิญญาณ เรียบร้อย มีคนมาช่วยน้ำหอมนะเมื่อกี้เห็นแวบๆงั้นเอาคนนี้ก่อนให้น้ำหอมคนนี้เจ็บจะได้มาช่วยกันไม่ได้ แสดงไปตรงนู้นว้าไปเลยนะ ไปเลย รู้จักคำว่าเนวาน่านิพพานรู้จักนิพพานบอกโอ้ย แจ้งเตือนอีกแล้วปะโถ ข้าววางลงให้กับน้ำหอมนะที่ไม่ใช่น้ำหอมที่เราอุ้ยหัวแตก เราไอ้นี่นะไม่ใช่น้ำหอมที่เราไล่อยู่นะ ก็ดีครับเพราะว่าวางไปเถอะ เอาคนนี้ก่อนนะครับเหมือนเขาจะรอพับไม้พับไม้อยู่พับไม้อยู่ก็ขนาดนั้นเชียว ไปไปไป อยู่หรือเปล่า ไปแล้วนะ ไปไหมไปแล้วไปแล้วไปจับนั่งนะ ตอนนี้คนที่มาช่วยได้จะมีแค่เซียครับ เซียคนเดียวเท่านั้นนะที่มาช่วยได้ ถ้ายกเว้นว่าเขาจะหิวน้ำหอมนะ นั่นไงไม่น่าพูดเลยพูดปุ๊บหิวปั๊บ แม่ รู้ดีจริงๆ ตรงนู้นมี ขาวเนาะแต่ไม่ตอนนี้มีเซียเห็นหัวขาวๆ ใช่ไหม ยื้อเฟสนิดหน่อยแล้วก็ตี อ๋อ Discord เด้ง ในคลิปอาจจะไม่เห็นนะครับผมนะเพราะว่าไอ้นี่นะ เฮ้ยแต่ วนเยอะวนเก่งวนเก่ง วนได้นิดเดียวแหละ เมื่อกี้3ตัวตีไม่โดนนี่ผมตั้งใจนะสักทีดิ ร่างขาวร่างดำนะครับผมนะถ้าเกิดว่าอุ้มตีเนี่ยระยะการตีจะไม่เท่ากันนะครับผมนะร่างขาวจะตีไกลกว่าเนาะ เห็นได้จากตาที่แล้วนะเอาน้ำหอมคนนู้นก่อนเลยครับ หมั่นไส้มานานแล้ว เราอะเฟียวเงาะแล้วก็ เดินติดเดินติดแล้วตีไปตีไป ให้เขาใช้โลงนะถ้าเกิดว่าคาวกดโลงให้เนี่ยมันจะเป็นการเร่งเฟสนะเร่งเฟสน้ำหอมนะเฟสหนึ่งเนี่ยครับคนหนึ่งนั่งได้ประมาณ30วินาทีนะ แต่การที่แบบเจอโลงของคราวเนี่ย มันจะอยู่แค่15วินะเนี่ยแล้วมันจะเป็นการเร่งเฟส เราจะเสีย15วิไปฟรีๆเลยนะ จริงอยู่ที่ยื้อได้แต่ยื้อได้ไม่นานถ้าไม่ใช่เหตุการณ์จำเป็น เอาละช่างเขานะ ตรงนู้นมีคนครับ ผมเห็นนะ ตอนเอาน้ำหอมไปจับนั่ง ไปเลยล่ม วาบ เอาอีไลก่อน ตีอีไลก่อนให้เขาเจ็บนะ นั่นแน่ นั่นแน่ จะทำอะไร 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 ยังไง ยังไง ปักลูกตาก่อนจะได้เดินช้าหน่อย ลูกตาเนี่ยโดน nerf มานะ แต่ผมคิดว่า มันก็ยังใช้ได้นะ แบบใช้แล้วทิ้งอ่ะ แบบไล่เสร็จแล้วก็ทิ้ง ไล่เสร็จแล้วก็ทิ้ง ไล่เสร็จแล้วทิ้ง ทิ้ง ทิ้งไป ทิ้งไป ยังไง อีไลเดินบนซ้ายที ซ้ายทีขวาว่าง ซ้ายที ซ้ายทีขวาว่าง ยังไง ตรงนี้ไม่รอดนะ ไม่รอดนะ ชาร์จ ป๊าบเข้าให้เรียบร้อยตัวแตก ฮะ เอาอีไลไปนั่งก่อนนะ ก็บอกอยู่ว่าเจ็บคอตะโกแหกปากซะ อร่อย ใช่หรือเปล่าเนี่ย เอาละ เอาคราวไปนั่งเนาะ ตอนนี้ก็มีแค่น้ำหอมครับ ถ้าเกิดน้ำหอมกดลุกเองแล้วมาช่วยพวกเราก็จะตัวแตกกันหมดนะ ผมก็จะตัวแตก ไปไป วางร่ม น้ำหอมน่าจะอยู่ตรง ไม่อยู่ น้ำหอมไม่อยู่แถวนี้ น้ำหอมไปหาหลุมแน่เลย ครับ ดูจากลักษณะน้ำหอมน่าจะไม่ได้เล่นเก่งอะไรมาก เขาน่าจะไปหาหลุมนะ แบบอย่างน้อยรอดหนึ่งยังดีกว่าตายสี่ เดี๋ยวผมจะ วันนี้วันเกิดพี่อุชานี่หว่า ก็บอกอยู่ว่าจะปล่อยคนหนึ่งคน อ่ะ ผมเจอคนละที่จะปล่อย เขาน่าจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มีหลุมหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้เห็นหูขึ้นแวบๆ ไม่มีแฮะ ไปไหนละ ผมเห็นรอยเท้านะ ทุกคนเห็นผมไหม ผมไม่ซูมภาพนะให้ดู <laughs> รอยเท้ามาทางนี้นะ เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว รอยเท้า รอยเท้า เดิน เดินตรงไป เดินตรงไป เมื่อกี้ยัดไม้ ตรงนี้ ตรงนี้ นั่นไง นั่นไง แสดงว่าตรงนู้นมีหลุม ทุกที่ที่ผมดูมาไม่มีหลุม ตรงนี้แหละมีหลุม ตาเอ๋ ตายซะ ยืนมอบ ยืนมอบ อ่ะ ผมจะปล่อยคนนี้นะ ไหว้ก่อนหนึ่งที สวัสดีครับ เอาละ ไป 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 เราจะปล่อย เราจะปล่อย ปล่อย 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 ลงเก้าอี้ ล้อเล่น ไม่ เราจะปล่อยลงหลุม ถ้าเกิดตรงนี้ไม่มีหลุมก็ลงเก้าอี้ ไหนดูซิเขาจะโชคดีหรือเปล่า ถ้าเขาโชคดีเขาก็จะน่าเอ๋ยนะ ตรงนี้ไม่มี ลงเก้าอี้ไหม หลุม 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 หลุมอยู่ตรงนี้ เอาล่ะ ไป ไม่ต้องหมุนเยอะ ไม่ต้องหมุนเยอะ แปลงร่าง ใช่ไหม อ๋อ คิฟโซอูฉางเนี่ย ถ้าเกิดว่ากดเนี่ย มันจะไอ้นี่ด้วยนะ มันจะ ลงหลุมไม่ได้ เอาล่ะ งั้นตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครเพิ่งผ่านมาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม คลิปนี้ผมYomaKennoขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ